ที่ยากแสนยากนะ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้มาฟังธรรมะซึ่งเป็นแก่นนะ เราต้องรีบเลยนะ อย่าปล่อยให้มันเสียเวลาไปแม้แต่วินาทีเดียวนะ เราจะต้องตื่นรู้ทำความเข้าใจธรรม ทำความเข้าใจจิตของเราให้ได้ โดยอาศัยการฟังเทปหลวงพี่มากๆก่อน สนทนาธรรมกับหลวงพี่บ่อยๆให้ได้ก่อน หลวงพี่จะบอกจะชี้จะอธิบายให้ฟังในแง่ต่างๆ ถ้าเรายังมีอัตตานุทิฏฐิคือมีตัวมีตนมาก หลวงพี่ก็ต้องทุบแรงๆ และต้องรับให้ได้ด้วย เขาเรียกว่ามอบกายถวายชีวิต คนจะบรรลุธรรมเนี่ยมันต้องเด็ดเดี่ยวนะ ปรารถนาที่จะไม่เกิดจริงๆนะ ไม่ใช่ดีแต่ปาก ไม่ใช่เห่อไปกับเขานะ เขาเห่ออยากปฏิบัติก็เห่อไปกับเขา พอบอกให้ปล่อยให้วางไม่กล้าปล่อยไม่กล้าวาง พอดุหน่อยก็รับไม่ได้ อย่างนี้นี่ ปฏิบัติให้ตายก็หนีหม้อนรกไม่พ้น เพราะฉะนั้นแล้วนี่ต้องเด็ดเดี่ยว จงอย่าลืมว่าพวกเราพร้อมจะตายอยู่ทุกวินาที มันบอกไม่ได้หรอกว่าจะตายตอนไหน พวกเราพร้อมจะตายตลอดนะ อย่าไปคิดว่าตอนนี้อายุน้อย คงอยู่ได้อีกนาน อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ เราอาจจะตายในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็ได้นะ ตายแบบง่ายๆด้วย ไม่ได้ตายแบบยากหรอกการตายเนี่ย